ตายละง่าละง่างน่ะเหรอ
สามตัว เอาน้ำลายฟูมปากผมนี่
ตุ้มมันยังมาย่ำเหรอเขาอย่าเผาเย็บเผาเอง
ตัวนั่นลูกตัวนั่นค่ะ
เนี่ยแม่อันนี้เหรอ
นี่ นี่อย่าง นี่อย่างนะ โอ้ย เนี่ยมีกล้วยปอบมันดูนี่จะกับปอบมันนี่ก็
กล้วยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อน
ปอบ
เดี๋ยวเอาเก็บไว้เดี๋ยวเกิดพอมันมีอย่างบ่มหันเนาะ
ครับ
เกิดมีอย่าง
ฟังกล้วยมาเคลียร์หนึ่ง
โอ้
มันบอก มันจะใจหรือบ่ใจ
น่าไม่ทางไหน
ครับสองตัวตัวใหญ่ๆนั้นกินเส้นถังหมูนี่กินบ่เส้นถังครับ ครับผม ก็มาแปะ มันหล่นเป็นกันนี่มันจะบ่ซีก
เพราะมันละ
เนาะ
ต้องเอาไปแต่เด้อ
ก้นถังไง คนงานเขามา อย่าย่ำตัดตัวเฟียงนี่นะครับมันว่า เม่นมายื้อหอเออไอ้ง้อยมาบดดินนี่นอนหงายแล้วเงื้องละง้างอีก ขึ้นมาบอกวันมาครับ
แล้วเขาก็มากะหามาหันแบบนี้เลย
ครับ
แล้วตะวันแมลงเขายังหัน
ยังอยู่เนี่ยผมจุงมาไว้เจ๊แล้วครับ มาอยู่นี่ได้3-4 วันแล้วครับ
ตามปกติเขาเลี้ยงปล่อยแถวนี้มันก็ครับ
ครับ ทุกครั้งจะอยู่หน้าบ้านเหนือปุ่นแต่ผมเอาง่ายมานี่ได้3 วันแล้วครับ
ตอนนี้ก็ยังมึนกับสาเหตุอยู่มันก็ครับ
สาเหตุมันมาจากไหนจากน้ำหรือว่าจากคน ปองไล่ เนาะ
เขาบ่มีปัญหาหยังกับใคร
มันมีปัญหาอย่างกับไผ เนี่ยผมมาแปลว่ามีกล้วยหันกันน่ะมันมาจากไหนเนี่ย แต่ผมก็อยากให้หู้แพทย์เขามาตรวจว่า มันจะเป็นกล้วยนี่มีเป็นพิษปออีนี่เนาะ
เพื่อความสบายใจของเขาเนาะ
ครับ 6:30ครับ คนงานคนมาใจสวนนี่ครับพระ
แม่นั่นมันจะดุหน่อย แม่นี่ดุ แม่นี่รอใส่แม่ หัวแม่นี่ดุหัวแม่นี่นะที่ว่ารอใส่เขานี่นะเพราะว่าลูกมันอยู่ใกล้เนี่ยแม่ดุ
บ่คุยรอบไปเสิร์ชอะมาฮื้อมันก็อีกนะ
มันมีแต่กล้วย แต่หัวแม่นั่นดุแม่นั่นนะ แม่นั่นดุ
เป็นเบอร์3
มันเป็นตัวอย่าง
ได้เดี๋ยวเก็บเกลือผมไว้เต็มก่อน แต่ถ้าส่งต้นมาได้ผมจะส่งไปที่ศูนย์
ก็จะ30 ปีกะ
มีเรื่องมีราวก็ให้ดูเรียน โคตรเย็น
ลุงเขา
เฮเฮฮาฮาเลย โคตรเย็นม่วนเย็น
เจ้าของที่แกก็เป็นลุงนะ
วันฉลอง บอกรักวาเลนไทน์ วันนี้มันเกิดวันที่14 กุมภาพันธ์ วันที่ 2